ครับพี่ รอแป๊บนึงนะพี่นะ
ทำไมมึงมาช้าจังวะ
โทษทีพี่พอดีฉันไปเก็บเงินไก่พวกเด็กที่เราส่งไปขายขนมน่ะ
เราได้เยอะไหม
เยอะพี่
เออ ไปเยอะดีนี่หว่า
เฮ้ย ไปกันเลยไหม
เออไป
ไป
น้องกูอยู่ไส น้องกูอยู่ไส
ไอ้ น้องอะไรของมึงวะ
กันได้ด้วยหกขวบที่มึงสองโตอุ้มขึ้นรถตู้ไป ตอนอยู่ชัยภูมิอ่ะมึงยิงที่มหาปีไง
อ๋อ ยี่สิบห้าปีที่แล้ว ป้าเนี่ยมันคงตายห่าตายโหงแล้วมั้ง <laughs> ไปเว้ย
เอาน้องกูคืนมา เอาน้องกูคืนมา กูไม่อยากได้น้องกูคืนเอาน้องกูคืนมา
ไปด้วยไป
เอาน้องกูคืนมา เอาน้องกูคืนมา น้องกู นนท์ มึงหลายอยู่ใส่ นนท์ อยู่ใส่